ลงพื้นที่อัปเดตหน้างาน EP 3 มาแล้วค่ะ กับบ้านโมเดิร์น 394 ตารางเมตร จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมนะคะ ขั้นตอนของการบ่มเสานะคะ โดยการแรปเสาเอาไว้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนของการผูกเหล็กก่อนเทพื้นชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ พาไปดูขั้นตอนการแรปเสากันก่อนเลยนะคะ ไปค่ะ ด้านหลังนะคะก็คือเป็นการแรปเสาคอนกรีตนั่นเองค่ะ การบ่มเสานะคะก็คือเป็นการทำปฏิกิริยาเคมีนั่นเองค่ะสำหรับการบ่มเสานะคะ จะทำให้ปูนของเรานะคะ ไม่แห้งเร็วจนเกินไป แล้วก็จะทำให้ปูนนะคะ ไม่แตกหักง่ายในอนาคตนะคะ ระยะเวลาในการบ่มเสานะคะ ประมาณ 7-14 วันนั่นเองค่ะบ่มคอนกรีตไม่ได้แค่ทำให้คอนกรีตแห้ง แต่ว่าเป็นการทำให้คอนกรีตทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และป้องกันปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดในอนาคตนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะพาไปดูขั้นตอนการผูกเหล็กก่อนเทพื้นชั้นหนึ่งกันนะคะ สำหรับเหล็กที่เห็นอยู่นะคะ ก็เป็นเหล็กขนาด 6 มิลนะคะ เรานะคะใช้ทีมช่างฝีมือในการผูกเหล็กนะคะ เส้นต่อเส้นเลย ส่วนของการผูกเหล็กนะคะอันนี้ก็คือจะผูกก่อนที่เราจะเทพื้น ผูกเหล็กแล้วดีอย่างไรนะคะ ก็คือการผูกเหล็กนะคะจะช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้บ้านของเราแข็งแรงด้วยนั่นเองค่ะแวะมาให้ความรู้กันนิดนึงนะคะว่าเหล็ก 6 มม ดีอย่างไร
เหล็กขนาด 6 มม มีความยืดหยุ่นสูง สามารถดัดโค้งและขึ้นรูปได้ง่าย มีความสำคัญอย่างยิ่งในงานเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้าง เช่น ช่วยเสริมในงานพื้นคอนกรีตเพื่อลดการแตกร้าวจากการหดตัวของปูน ดังนั้นเหล็ก 6 มม คือตัวช่วยสำคัญที่ทำให้โครงสร้างมีความมั่นคงแข็งแรง
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะ ตอนนี้เจว่าน่าจะเสร็จไปแล้วประมาณ 15%ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตามต่อกันใน EP ต่อไปนะคะ ว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จไปแล้วทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์